สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์กันนั่นเองค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ แล้วก็หัวข้อในเรื่องของการที่จะเรียนในวันนี้พืชและสัตว์ในบริเวณโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของพืชและก็สัตว์กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีภาพมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ นักเรียนดูนะคะว่าภาพกบเกาะอยู่บนใบบัวนี้นะคะ ลองสังเกตช่วยกันแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามนะคะทำไมกบนั้นถึงเกาะอยู่บนใบบัวกันนะคะ นักเรียน และที่สาเหตุที่กบเกาะอยู่บนใบบัวก็เพื่อหาอาหารนั่นเองนะคะ และเกาะอยู่บนใบบัวเพื่อให้สามารถจับแมลงจะมาเป็นอาหารได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะ ในบริเวณนี้ก็จะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างเช่นปลาสาหร่าย หรือว่าต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในบริเวณรอบๆนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับรูปภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพของผีเสื้อและก็ดอกไม้ดีกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ผีเสื้อนั้นกำลังตอมดอกไม้อยู่เต็มท้องทุ่งกันเลยค่ะ ค่ะ และการที่ผีเสื้อตอมดอกไม้นะคะ ก็เพื่อจะหาอาหารโดยการกินน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะ และสำหรับภาพนี้ก็จะเป็นภาพนกที่กำลังบินอยู่เหนือทุ่งนาที่มีต้นข้าวเยอะแยะกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตคะว่าทำไมนกถึงบินอยู่เหนือทุ่งนาแห่งนี้ค่ะ และที่นกบินอยู่เหนือทุ่งนาสีเหลืองทองแห่งนี้ก็เพื่อนกนั้นจะคอยจับสัตว์ขนาดเล็กๆกินเป็นอาหารนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าหนูนั่นเองนะคะ และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงพืชและก็สัตว์ ต่างๆกันไปแล้วนะคะ จะทำให้ได้รู้ว่าสภาพแวดล้อมในแต่ละบริเวณนั้นแตกต่างกันทำให้พืชและสัตว์แต่ละชนิดเลือกอาศัยอยู่ในสภาพที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของแต่ละชนิดนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีงานมาฝากให้กับเด็กๆกันนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพพืชหรือสัตว์หนึ่งชนิดนะคะ ที่คาดว่าจะพบในบริเวณโรงเรียน แล้วก็อธิบายว่าพืชหรือสัตว์นั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ